สวัสดีค่ะ พบกับสกรระดับอำเภอกุยบุรี อาสาพาใช้แอปพลิเคชัน วันนี้เรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า กันนะคะ ก่อนอื่นเราเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นมานะคะ แล้วไปที่รูปโปรไฟล์ด้านล่าง ขวามือของเรา ถ้าขึ้นว่า ยืนยันตัวตนแล้ว หมายความว่าเราได้ทำการยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังเสร็จสมบูรณ์ เราก็สามารถกดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง และสามารถใช้งานได้ค่ะ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้ต้องรอยืนยันตัวตนเพิ่มเติม เพราะสมัครแอปเป๋าตังยังไม่สมบูรณ์นะคะ เราต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย ตู้สีเทาค่ะ วิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาภายใน หนึ่ง นาที โดยกดตรงที่ยืนยันตัวตนจากนั้นให้อ่านเงื่อนไขแล้วกดรับทราบและรับรอง กดยินยอมแล้วหน้าจอจะแสดงให้เราเสียบบัตรประจำตัวประชาชนในช่องเสียบบัตร ระบบจะให้รอสักครู่เพื่ออ่านข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของเราให้เรียบร้อยก่อน เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จแล้วให้เรานำบัตรประจำตัวประชาชนออก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รับความรู้การลงทะเบียนและการใช้งานกันพอสมควรแล้ว มาติดตามคลิปต่อไปกับสกรอาสา พาใช้แอปพลิเคชันนะคะ